นี่นะครับ พาไปไปไหนครับนี่
มาดูมณฑปโบราณนะครับ
มณฑปอันนี้เขาเรียกมณฑป เรียกถูกไหมนี่
น่าจะใช่นะครับ
เขาเรียกมณฑป
สวยอยู่เนาะเจดีหรือเปล่า
เออ ฮะเจดีย์หรือมณฑปเอาดูดี
เออผมว่าเจดีนะ ไม่ใช่มณฑป
ๆดูนะครับส่ง เอาตกลงเอาเจดีย์หรือมณฑป
อืม ผมว่ามันขายเจดีนะพี่
ให้ดู มันจะมีตรงนี้จุดเดียวเนาะ ที่สร้างเนาะ
เขาปลูกต้นไม้ด้วยข้างบนเนาะ
เออเนาะ <laughs> เขาพยายามมากเลยนะปลูกต้นไม้ด้านบนได้
สวยดีนะ <laughs> มีทั้งต้นโพต้นไทรเออ
มา ไปแนะนำมีอะไรบ้างข้างใน
เข้ามาข้างในนะครับ
อืม
จึงก็จะมีพระพุทธรูป
เขาได้นะข้างใน
เขาได้นะครับ
ข้างในข้างในกว้างนะครับ
ไม่น่าจะมีอะไรนะ
อืม มีองค์พระนะครับข้างใน องค์พระน่าจะให้คน
โอ้โหมีวัตถุโบราณด้วยพี่วัตถุโบราณเพียบเลย โอ้โหตั้งแต่พศไหนไม่รู้อะ
ข้างบนนะครับ
นี่
อ๋อ ดูดูลักษณะเก่าเนาะ
เก่ามากเลย มีภาพวาดโบราณไหมพี่นี่ภาพวาด
ใช่ป่ะ
ใช่ครับนี่ภาพวาด
<laughs> ว่าไป อันนี้เป็นอะไรนะช่อ ช่อฟ้าช่ออุโบสถ
นี่ มีอักษรโบราณด้วย ศิลาจารึกโบราณไหมพี่
อะไร อ่านไม่ออกอีกเนี่ย เราเราอ่านไม่ออกหรือว่าไอ้คนเขียน
บาวลี
เขียนอะไรวะเนี่ย เอออ่านไม่ออกอันนี้ภาษาเขมรเลยนะครับนี่
ภาษาเขมร
บู มันอ่านได้หลายอย่าง <laughs> อ่านควบอ่ะไปดูหนามากเลยนะครับตึบๆเลย ดูศิลปะ ตรงนี้นะครับเป็นครับอันนี้เขาเรียกอะไรลายอะไรเนี่ย
นี่ลายกระหนกครับลายกระหนก
ลายกระหนก ใช่เหรอ โอ้ ดูนะครับอันนี้เป็นอะไรนะเขาเรียกอะไร อะไรห้าสิบอะไรเนี่ย อะไรนะ อ่านออกไหมเนี่ย
ห้าสิบปีความราช
ห้าสิบปีของราช ห้าสิบปีของราชอ๋อแสดงว่าของรอเก้าเนาะ โอ้ดูลักษณะเก่าเลยนะครับนี่ไอ้มณฑปนะครับ ดู ดูด้านข้างลักษณะศิลปะด้านข้าง นี่เป็นบัวนะครับตั้ง อันนี้ก็เอา เอ่อลายเนาะมาติดนะครับ มูสวยงามนะครับ คืออายุ สร้างนะครับทราบว่าท่านหลวงพ่อเนาะหลวงพ่อท่านบอกว่าสร้างตั้งแต่ปีสามห้านะครับ แล้วคนที่สร้างนี้ก็คือ ได้ตายไปแล้วนะครับ ก็ ว่าจะบูรณะนะครับ ก็ยังไม่ได้บูรณะก็เราดูว่าจะยังไงต่อนะครับ แต่ผมดูแล้วคือลักษณะนี้ก็คือก็ดูเก่าครับ ดูเก่านะครับ ดูเก่ามากเลยนะครับ ก็ อายุสามสิบกว่าปีนะครับ ที่สร้างมานะครับ สามสิบกว่าปี ตอนนี้อ่าเป็นมณฑปนะครับ อยู่ที่บ้าน อ่าบ้านเคาะนะครับ บ้านเคาะ วัดตรงนี้ก็เป็นกว้างใหญ่นะครับ มีอุโบสถมี ศาลาการเปรียญนะครับ ในชุมชนนะครับ โอ้เจ้าถิ่นมาไล่แล้ว โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไป เวทีเสวนานะครับ